สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยแอนิเมชันกันนะครับ และแอนิเมชันเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Minuscule Valley of the Lost Ant หุบเขาจิ๋วของเจ้ามด ซึ่งเรื่องนี้เป็นแอนิเมชันใบ้ไม่มีการพูดจากันทั้งเรื่อง ปวดสมองมากที่ผมคิดจะหยิบมันขึ้นมาสปอย แต่ผมก็จะพยายามทำเพื่อทุกคนท้าทายดีอ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง ณหุบเขาแห่งหนึ่งที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้ก็ได้มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่กำลังนั่งปิกนิกกันอยู่จู่ๆเมียของเขาที่ท้องแก่ก็เหมือนจะปวดท้องคลอดลูกขึ้นมาซะอย่างนั้นแม่งท้องแก่ขนาดนี้ยังมาปิกนิกบ้าบอแต่ก็นั่นแหละผัวของเธอก็รีบพาเธอไปที่โรงพยาบาลทันทีและด้วยความรีบกลัวลูกจะโผล่มาก่อนถึงโรงพยาบาลผัวของเธอก็ไม่คิดที่จะเก็บข้าวของที่เอามาปิกนิกเลยไอ้พวกทำลายธรรมชาติและนี่คือจุดเริ่มต้นของความอลหม่านของเรื่องนี้ตามมาที่ครอบครัวของแมลงเต่าทองครอบครัวหนึ่งพ่อและแม่ของเด็กๆเต่าทองทั้ง3ตัวที่กำลังสอนให้ลูกๆของพวกเขาหัดบินเป็นครั้งแรกแม่ของพวกเขาก็โชว์ skill การยกปีกแข็งขึ้นมาก่อนจะใช้ปีกอ่อนด้านในเพื่อใช้กระพือบินโคตรเท่แม่งบินครั้งแรกหงายท้องหงายไส้กันไปและนี่คือพระเอกของเรานะครับส่วนตัวอื่นไม่ใช่แค่ตัวประกอบและพระเอกของเราก็ไม่มีชื่อซะด้วยผมจะตั้งชื่อเขาว่าบักที่แปลว่าแมลงละกันง่ายดีและในขณะที่บักกำลังนอนหงายท้องหงายไส้จากการบินทุลักทุเลอยู่ไอ้แมลงวันตาปูดมันก็มาหัวเราะเยาะเย้ยเขานะครับโคตรกวนตีนจากนั้นพ่อและแม่ของพวกเต่าทองก็พาลูกๆของเขาเที่ยวชมอาณาเขตบริเวณที่อยู่ของพวกเขามันเป็นทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่มแต่การจราจรแม่งโคตรขวักไขว่แต่พวกเด็กๆก็เหมือนจะเจอกับอะไรบางอย่างและมันก็คือท่อระบายน้ำอันมืดมิดโคตรน่ากลัวหลังจากนั้นพวกเขาก็ทำการบินกันต่อแต่ทันใดนั้นบักที่รั้งท้ายขบวนอยู่ก็ได้ยินเสียงหัวเราะอันกวนตีนของแมลงวันตาปูดอีกแล้วแม่งรอบนี้กูไม่ยอมแล้วเขาก็เลยบินตรงไปหามันและทำให้เขาหลุดออกมาจากฝูงโดยไม่รู้ตัวก็นั่นแหละมันหลอกเขามาเพื่อรังแกชัดๆแม่งไม่ใช่นกต่อนี่มันแมลงวันต่อมันก็ได้พาพวกของมันที่ตัวใหญ่และตาปูดกว่าเดิมมารุมทำร้ายเขาทำให้บักต้องรีบสตาร์ทเครื่องและบินหนีพวกมันทันทีพวกมันก็รีบติดเครื่องและบินตามเขามาเช่นกันเครื่องอย่างแรงและมันทำให้บักที่ยังบินไม่ค่อยแข็งแรงบินไปชนกับก้อนหินจนสลบไปหนำซ้ำปีกอ่อนข้างขวาที่ใช้ในการบินมันก็หลุดออกไปซะอย่างนั้นและพอเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็พยายามบินขึ้นนะครับแต่มันก็บินไม่ได้แม่งมีปีกอยู่ข้างเดียวจากนั้นเขาก็พยายามเรียกหาพ่อแม่ของเขาแต่มันกลับไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกก็นั่นแหละเขาก็เดินป้วนเปี้ยนไปทั่วเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนแม่งมองไกลๆนึกว่าเห็บหมัดจนทำให้เขามาเจอกับอะไรบางอย่างที่สามารถเข้าไปหลบฝนที่กำลังตกมาอย่างหนักเช้าวันต่อมาบักก็ตื่นขึ้นมาและก็มองออกไปร รอบๆเขาก็พบว่าแม่งโคตรวุ่นวายเลยแมลงทุกๆตัวต่างก็พากันมาเอาอาหารที่มนุษย์ผัวเมียนั้นลืมไว้ใครไวใครได้เว้ยในขณะเดียวกันที่พวกมดดำที่กำลังขนอาหารอยู่นั้นและเจ้าตัวนี้เป็นเหมือนผู้บังคับหมู่กองกำลังมดอันน้อยนิดนี้ผมจะตั้งชื่อว่าแบล็กละกันเท่ดีแบล็กมันก็บอกให้พวกลูกน้องรอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูตรงที่พวกแมลงกำลังวุ่นวายกันว่าตรงนั้นมันมีอะไรไอ้เจ้าแบล็กมันก็เดินเข้าไปในกล่องขนมที่บัคซุ่มโป่งอยู่และพอมันมาถึงก็ลองชิมดูซิว่าไอ้นี่มันคืออะไรก็นั่นแหละครับอร่อยจนตัวสั่นแบล็กมันก็เลยสั่งให้ลูกน้องของมันทิ้งทุกอย่างที่มีในมือซะไอ้นี่แม่งอร่อยกว่าเยอะเลยนั่นแหละไอ้เราก็คิดว่ามันจะเข้ามาหยิบไปตัวละอันแม่งมาเหนือโลภจัดยกไปแม่งทั้งกล่องจากนั้นพวกมดมันก็พากล่องขนมที่ใหญ่กว่าพวกมันหลายร้อยเท่าเดินทางกลับไปที่รังหน้าตาเฉยโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยนะครับว่ามีแมลงเต่าทองล้มกลิ้งล้มหงายอยู่ข้างในนั้นก็นั่นแหละแม่งขนไปแบบโคตรทุลักทุเลและเส้นทางแม่งก็โคตร adventure เลยมันซ้ำให้กล่องขนมร่วงลงไปที่พื้นจนขนมและบักกระเด็นออกมาพวกเขาก็งงนะครับว่าบักแม่งมาจากไหนและมันตายหรือยังวะเนี่ยแต่ทันใดนั้นก็ปลอมตัวบักควายแม่งก็โผล่เข้ามานั่นไงแม่งมาอีกแล้วใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้แต่ตัวแบบนี้ผมเรียกแม่งกระปอมหมดแหละแม่งโคตรตามมาหลอกหลอนไอ้กระปอมมันก็ได้มุ่งหน้ามาหาพวกมดและถ้าเจอมันก็คงจะแดกพวกเขาแต่บักที่วิ่งเข้าไปแอบในกล่องขนมก็ส่งเสียงออกมาจากกล่องนะครับและเสียงที่บักเปล่งออกมามันก็สะท้อนกับกล่องทำให้เสียงของบักนั้นดังกระหึ่มจนไอ้กระปอมหน้าโง่ตัวนี้วิ่งหนีและเข้าไปแอบในซอกหินซะอย่างนั้นโคตรกากจากนั้นพวกมดก็มาขอบคุณบักนะครับที่สามารถไล่กระปอมหน้าโง่ออกไปได้และก็อนุญาตให้บักที่หลงกับฝูงเดินทางไปกับพวกเขาได้นั่นแหละครับการเดินทางแบบทุลักทุเลก็ดำเนินต่อไปเมื่อไหร่จะถึงรังสักทีแม่งมาหากินไกลเกินอย่างกับอยู่บ้านนอกมาหากินที่กรุงเทพจากนั้นแบล็กก็ส่งสัญญาณจากเสาอากาศที่อยู่บนหัวของเขาเป็นลักษณะของการติดต่อสื่อสารทางไกลที่เราเรียกกันว่าเรียนออนไลน์แม่งไม่ได้ทันสมัยนะลำบากกว่าเดิมและแบล็กก็ส่งสัญญาณบอกกับฝูงของพวกเขาว่าเดี๋ยวเอาขนมไปให้แดกจากนั้นพวกเขาก็ทำการเดินทางมาจนเจอกับฝูงลาดตระเวนของมดแดงตัวเบ้อเร่อหน้าตาแม่งโคตรไม่เป็นมิตรแบล็กก็เลยตัดสินใจเอาขนมไปให้มันแดกอันหนึ่งเพื่อที่จะขอผ่านทางแต่ดูหน้าแม่งก็รู้แล้วว่าแม่งคงจะไม่พอแดกและนี่คือหัวหน้าของพวกมันผมจะตั้งชื่อมันว่าไอ้ป้อกันละกันเข้ากับมันดีไอ้ป้อแม่งก็ไม่พอใจนะครับให้กูแดกน้อยไปกูอยากจะอ้วนมันก็ได้วิ่งตามพวกเขาเพื่อจะมาเอาทั้งกล่องนั่นไงแม่งแดกทีต้องแดกให้หมดไอ้เลวแกจะตายหาอยู่แล้วบักที่เห็นว่าไอ้พวกมดแดงหน้าเลือดที่กำลังวิ่งตามพวกเขามาบักก็รีบบอกกับแบ็คนะครับว่าไอ้พวกเผด็จการแม่งตามมาแล้วรีบเร่ง speed หน่อยไอ้พวกนี้แม่งแดกหมดทุกอย่างจากนั้นพวกมดดำก็เลยใช้ท่าไม้ตายในการหนีแบบเร่ง speed นั่นแหละครับอย่างกับเล่นกีฬา extreme แต่พวกมดแดงแม่งก็ไม่ยอมหรอกครับไอ้พวกนี้มันมดหมู่ของจริงมันก็กระโดดขึ้นกระป๋องไล่ตามพวกมดดำไปแบบติดๆแต่ทางข้างหน้าแม่งก็เป็นลำธารและมันทำให้พวกเขาทั้งหมดร่วงและไหลไปตามแรงของน้ำนั่นแหละแม่งตามไม่เลิกพวกมดสายพันธุ์เห็บหมัดน่ารำคาญแต่ทันใดนั้นบัคที่เกาะกล่องเอาไว้ไม่แน่นพอ เขาก็ร่วงลงไปในน้ำที่เชี่ยวกราดแต่ความซวยก็ยังไม่หมดแค่นั้นทันใดนั้นก็ได้มีไอ้ปลาหน้าโง่ตัวหนึ่งดูหน้ามันดิโคตรหน้าโง่มันก็ได้ว่ายน้ำตรงดิ่งเข้ามาเพื่อจะกินบัคแม่งน่ากินตรงไหนวะแต่ทันใดนั้นแบล็กและพวกมดดำก็ต่อตัวและช่วยบัคขึ้นมาจากน้ำจนได้แต่ความซวยก็ยังไม่จบเพราะทางข้างหน้าแม่งเป็นน้ำตกอีกแล้วและมันทำให้มดดำปลาหน้าโง่และมดแดงหน้าเลือดร่วงลงไปในน้ำตกพร้อมๆกันจนทำให้กระป๋องของไอ้ป้อและผองเพื่อนเต็มไปด้วยน้ำแต่ดูหน้าของมันดิไอ้นี่แม่งไม่เลิกตามหรอกแต่ปลาแม่งก็คงจะตามพวกเขาไม่ได้แล้วหัวแม่งติดส่วนพวกมดดำและบัคก็พากันขนขนมที่ไม่เปียกน้ำเดินทางกันต่อแม่งก็ยังโลภอยู่อีกแทนที่จะเอาไปตัวละอันและในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางบัคก็เหมือนจะเห็นกับฝูงแมลงเต่าทองนะครับแต่เขาก็ไม่สามารถบินไปหาฝูงได้เพราะปีกของเขาที่หลุดไปงอกมาได้แค่นิดเดียวและมันทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องไปกับพวกมดดำเหมือนเดิมในขณะเดียวกันที่พวกไอ้ปอและพรรคพวกมันก็ได้แกะรอยตามพวกเขามาติดๆนะครับแม่งตามมาอยู่ได้ไอ้คนเลวและพอความมืดมาถึงพวกเขาก็พากันหยุดพักเพื่อจะได้มีแรงเดินทางต่อทำไมรังมันไกลจังวะเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางต่อนะครับแต่ทันใดนั้นไอ้พวกมดแดงจอมละโมบพวกมันก็ไล่ตามหลังพวกเขามาติดๆและตอนนี้พวกเขาก็พากันเดินอยู่บนถนนที่มีรถคันหนึ่งกำลังวิ่งมาพวกเขามันทำให้พวกลูกกระจอกมดแดงของไอ้ป้อวิ่งหนีกันแตกกระเจิงแม่งโคตรกากแต่กลับกันมันกลับทำให้พวกมดดำหนีไปได้เวลาต่อมาพวกเขาก็สามารถเอาขนมกลับมาที่รังจนได้แล้วรังของพวกมดดำพวกเขาก็พากันทำงานอย่างขยันขันแข็งทุกตัวล้วนมีหน้าที่เป็นของตัวเองแต่ยังไงก็คงไม่ไปหากินไกลเท่าไอ้พวกนี้จากนั้นพวกเขาก็เอาขนมมาให้นางพญาผมจะตั้งชื่อนางพญามดดำว่าบิมละกันสวยๆบิมเป็นนางพญาที่ออกไข่ได้ค่อนข้างช้าและทำให้ฝูงมดดำนั้นมีน้อยมากเพราะอาหารไม่ค่อยจะถูกปากนี่ขนาดไม่ถูกปากยังตัวขนาดนี้แต่ทันทีที่บิมได้ลิ้มรสของขนมที่แบ็คเอามาให้มันทำให้บิมผลิตไข่ออกมาได้อย่างกับปืน M16 แม่งโคตรเยอะในขณะเดียวกันที่ไอ้ป้อมันก็ได้เห็นนะครับว่าพวกมดดำมันเอาขนมมาให้บิมได้สำเร็จมันก็โมโหจัดเพราะความอิจฉาชีวิตของมึงนี่ขี้อิจฉาตั้งแต่ตอนเป็นมดโคตรเลวจากนั้นไอ้ป้อมันก็ได้วิ่งแจ้งมาฟ้องนางพญาของมันว่าไอ้พวกมดดำเนี่ยแม่งมีขนมแดกและผมจะตั้งชื่อนางพญามดแดงว่าเอละกันอีเอมันก็เลยจัดการสั่งให้พวกมดแดงทั้งหมดทำการบุกเพื่อไปเอาขนมจากรังคุณบิ๋มมาเดี๋ยวนี้นั่นแหละครับกองกำลังหน้าโง่ของพวกมดแดงมันก็แห่กันมาเป็นกองพันเพื่อมาแย่งขนมของพวกมดดำอยากจะได้ของเขาไปหมดน่าอนาจใจจริงๆสงสารประเทศมดตามมาที่พวกมดดำที่ปิดประตูรังมดเพื่อจะนอนเพราะมันดึกแล้วไม่มีเวลาจะมาคิดเรื่องไร้สาระพวกเขาก็หลับกันหมดนะครับส่วนบัคที่หลับเช่นกันเขาก็นอนฝันเห็นครอบครัวของเขาที่กำลังบินกินลูกไม้ใบไม้กันอย่างมีความสุขแต่ก็นั่นแหละเขาแค่ฝันไปแม่งไม่เคยคิดเลยว่าแมลงเต่าทองจะฝันได้ด้วยเช้าวันต่อมาขบวนรบสุดโง่เขลาของพวกมดแดงแม่งก็บุกมาตามคำสั่งของไอ้ป้อและอีเอหน้าโง่นะครับอาวุธแม่งโคตรเยอะทั้งหนังกระติกและใบก้อนฆ่าแมลงมึงไปเอามาจากไหนวะเนี่ยและไม่รอช้าพวกมันก็ทำการโจมตีด้วยลูกยิงไม้จิ้มฟันไปที่รังของพวกมดดำทันทีแม่งมาขอกินดีๆก็ได้ จู่ๆบุกมาเลยมึงก็โหดเกินและมันทำให้พวกมดดำต้องพากันปกป้องบ้านของพวกเขาด้วยที่ปั่นหูโคตรน่ากลัวและการโรยผงเม็ดฟู่เพื่อแก้อาการท้องอืดให้กับมดแดงอะไรของมันวะเท่านั้นยังไม่พอพวกเขายังหยอกเกลือและพริกไทยแม่งเลยจะได้อร่อยๆก็นั่นแหละครับอาวุธของพวกเขาเสงเครงจนเกินไปเพราะพวกมดดำไม่ใช่หัวรุนแรงแบบพวกมดแดงที่มีอาวุธพร้อมที่จะยึดอำนาจและบวกตลอดใครจะพร้อมแบบมึงมันทำให้แบล็กต้องไปปรึกษากับบิ๋มบิ๋มก็เลยบอกให้พวกเขาไปหามดที่เฝ้าคลังเพื่อหาอาวุธเจ๋งๆมาต่อสู้กับพวกมดแดงและสิ่งที่พวกเขาได้มันก็คือไม้ขีดหนึ่งกล่องกับพลุไฟที่จะสามารถไล่พวกมดแดงโง่งี่เง่าพวกนั้นออกไปจากรังของพวกเขาได้และในขณะที่พวกมดแดงกำลังทำการกระทุ้งประตูหินเพื่อเปิดทางเข้ารังมดดำพวกมดดำก็เอาพลุขึ้นมาเรียงที่บนยอดของรังจากนั้นแบล็กก็แกะกล่องไม้ขีดออกมาซึ่งมีอยู่ก้านเดียวเพื่อที่จะจุดพลุไล่ไอ้พวกมดแดงแต่เขาก็ยังไม่รู้วิธีใช้ไม้ขีดอยู่ดีเลยต้องมาอ่านวิธีใช้ที่ข้างกล่องก่อนนั่นแหละการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญและมันทำให้แบล็กสามารถจุดไม้ขีดขึ้นมาได้แต่หนวดของเขาดันหงิกงอเพราะความแรงของไฟแม่งเอ้ยเรดาร์ไหมจากนั้นแบล็กก็ทำการจุดพลุไฟโดยทันทีและแน่นอนพลุไฟแม่งก็ติดไฟและบินวนไปวนมาจนร่วงลงมาที่ฝูงมดแดงแบบงงๆและมันทำให้พวกมดแดงที่อยู่ตรงนั้นโดนพลุไฟระเบิดใส่แตกกระจายกลายเป็นฝุ่นผงไม่ต้องทำศพเพราะหาศพไม่เจอแต่มันก็เท่านั้นเพราะไม้ขีดเพียงก้านเดียวของพวกเขาได้ดับลงไปแล้วนั่นแหละครับพลุลูกเดียวมันไม่มีผลอะไรกับพวกมดแดงหน้าโง่ทันใดนั้นบัคก็นึกขึ้นมาได้ว่าตรงที่มนุษย์ผัวเมียมาปิกนิกในวันนั้นยังมีกล่องไม้ขีดอีกกล่องหนึ่งซึ่งวางอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยอาสาไปเอาไม้ขีดมาเพิ่มเพื่อจะจุดพลุไฟแบล็กก็เลยสั่งให้พวกมดทำการพับธนบัตรเป็นจรวดเพื่อให้บัคออกไปจากที่นี่ได้อย่างรวดเร็วเราคงต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับว่าเงินไม่มีค่ากับพวกสัตว์พอผมดูแอนิเมชันเรื่องนี้ก็รู้เลยว่าแม้แต่มดก็ยังต้องการเงินและมันทำให้บัคสามารถออกไปจากที่นี่ได้อย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็ทำการบินไปต่อใช่แล้วล่ะครับตอนนี้ปีกของเขางอกออกมาจนสามารถบินได้เขาก็รีบบินไปหากล่องไม้ขีดทันทีท่ามกลางความหวังของพวกมดดำที่หวังพึ่งแมลงเต่าทองเพียงตัวเดียวเวลาต่อมาบัคก็มาถึงที่กล่องไม้ขีดก็นั่นแหละครับเขาไม่สามารถยกมันขึ้นได้นะครับแม่งโคตรหนักทันใดนั้นก็ได้มีแมงมุมตัวหนึ่งเดินตรงเข้ามาที่กล่องไม้ขีดและเอากล่องไม้ขีดไปซะอย่างนั้นอ้าวแล้วมันทำให้บัคต้องตามแมงมุมตัวนั้นไปแบบงงๆแอบตามไปห่างๆเพราะกลัวเหมือนพวกโรคจิตและสถานที่ที่แมงมุมตัวนี้อยู่มันก็คือท่อระบายน้ำที่บัคเคยบินผ่านกับครอบครัวของเขาในตอนแรกและบ้านแมงมุมแม่งโคตรหรูเลยและในขณะที่บัคกำลังแอบมองแมงมุมที่เหมือนจะประดิษฐ์ที่นอนด้วยไม้ขีดไฟแมงมุมนักประดิษฐ์ทันใดนั้นกบที่มันแอบมองบัคอยู่เช่นกันแอบซ้อนแอบมันก็ได้เอาลิ้นพุ่งตรงมาจับบัคเพื่อจะแดกแต่ยังดีที่มันไม่สามารถดึงบัคออกไปได้เพราะติดหน้าต่างและมันทำให้บ้านของแมงมุมทั้งหลังล้มลงมาทับกบตายห่าไปซะอย่างนั้นสมน้ำหน้าแต่มันก็ทำให้บัคสลบไปนะครับเวลาต่อมาบัคก็ฟื้นขึ้นด้วยความช่วยเหลือของแมงมุมเขาก็เอาลูกไม้มาให้กับบัคกินนะครับจากนั้นบัคก็เลยบอกกับแมงมุมว่าเขาจะต้องรีบเอากล่องไม้ขีดนี้ไปให้กับพวกมดและพอพูดเสร็จเขาก็รีบยกกล่องไม้ขีดขึ้นแต่รอบนี้ยกได้นะครับเพราะไม้ขีดในกล่องเหลือน้อยลงมันก็เลยทำให้เขาสามารถยกขึ้นไปได้ เวลาต่อมาบักก็ไปเจอกับฝูงแมลงวันตาปูดในตอนแรกที่มันทำให้เขาต้องปีกหลุดและตอนนี้พวกมันกำลังกลั่นแกล้งแมลงเต่าทองเหมือนเดิมนะครับแมลงตาปูดอันธพาลนั่นแหละครับบักก็ทนไม่ไหวและพยายามหลอกล่อพวกมันให้ตามเข้ามาและก็แน่นอนแม่งตามอยู่แล้วพวกแมลงวันแว้นมันก็เร่ง speed ตามบักไปทันทีส่วนบักที่ตอนนี้ up level ปีกมาพอสมควรเขาก็ได้เร่งเครื่องพาพวกแมลงวันตาปูดไปบนถนนและก็เป็นไปตามความคาดหมายรถแม่งก็มาพอดีจากนั้นบักก็ได้ใช้พลังในตัดพุ่งหนีด้วยความเร็วแสงและมันทำให้พวกแมลงวันตาปูดพวกนี้ทั้งหมดชนเข้ากับรถตายหาเรียบสมน้ำหน้าตัดมาที่รังมดดำที่ตอนนี้พวกเขาตั้งหน้าตั้งตารอบักอยู่นั้นพวกมดแดงก็พยายามพังประตูเข้ามานะครับแต่ประตูแม่งก็โคตรแข็งแรงแต่ทันทีนั้นบักที่หิ้วกล่องไม้ขีดตามแมลงเต่าทองจุดดีจุดติดจุดไวไว้ใจไม่ขีดตามแมลงเต่าทองพอมาถึงพวกมดทั้งหมดก็พากันจุดพลุไฟยิงไล่มดแดงบ้าอำนาจพวกนี้และมันทำให้ฝูงมดแดงทั้งหมดต่างพากันวิ่งหนีกันแตกกระเจิงแม่งยังกับฉลองปีใหม่ก็นั่นแหละครับไอ้ป้อมันก็ไม่พอใจอย่างแรงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีพรรคพวกแม่งก็ไม่กล้าสู้โคตรกากจะด่าจะว่าไปก็เท่านั้นแหละกะโหลกแม่งหนาและผลจากการจุดพลุมันก็ทำให้บริเวณรอบๆหลังมดเกิดไฟลุกไหม้อย่างหนักและในขณะที่พวกเขาทำการหลบไฟอยู่นั้นเครื่องบินดับไฟป่าก็บินมาเพื่อจะเอาน้ำมาดับไฟและมันทำให้ไฟทั้งหมดมอดดับลงใครล่ะจะคิดว่ามดคือปัญหาของไฟป่าและเมื่อทุกอย่างสงบลงรังของพวกมดดำมันก็ละลายลงไปกับน้ำนะครับพวกเขาก็เลยพากันก่อสร้างรังขึ้นมาใหม่กำลังลงเหล็กเส้นเลยและมันทำให้โลกของพวกมดดำกลับมาสงบสุขอีกครั้งส่วนบักก็อาศัยอยู่กับมดดำมันซะเลยแม่งกลายเป็นมดดำในร่างแมงเต่าทองหุบเขาจิ๋วของเจ้ามดภาค 2 ไม่มีภาคต่อแล้วนะณสถานที่เดิมต่อจากภาคที่แล้วหุบเขาแห่งหนึ่งที่กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ยังไม่หนาวจัดนี่ขนาดไม่หนาวนะต้นไม้ไม่ยังเป็นน้ำแข็งครอบครัวของแมลงเต่าทองครอบครัวหนึ่งและพระเอกของเราก็คือบัคตัวเดิมที่ตอนนี้เขาได้มีเมียและลูกของตัวเองแล้วเพราะเบื่อกับการที่อยู่กับมดเขาก็พาครอบครัวของเขามาเก็บผลไม้เพื่อเอาไปกินในหน้าหนาวและในระหว่างที่เขากำลังพาทุกๆตัวบินกลับรังลูกเต่าทองตัวหนึ่งของบัคและผมจะตั้งชื่อเขาว่าสมปองชื่อแม่งโคตรโบราณสมปองก็สังเกตเห็นผลไม้ลูกหนึ่งที่ตั้งอยู่บนพื้นเพราะมันร่วงลงมาอย่าบอกนะว่ามึงจะเอากลับรังและแน่นอนแม่งก็ยกขึ้นซะด้วยไม่เจียมสังขารตัวเองจริงๆและพอบัคกลับมาถึงรังเขาก็สังเกตเห็นว่าสมปองไม่หายไปเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปตามหาลูกสุดซนของเขาแต่ก็นั่นแหละสมปองก็พยายามบินกลับรังแบบ slow motion และในขณะที่เขากำลังพยายามแบกผลไม้ลูกบักควายกลับรังไอ้พวกแมลงวันตาปูดที่กำลังมองแมลงเต่าทองบ้าหอบฟางดูมันแบกสิไม่เจียมสังขารเลยมันก็พุ่งตรงมากวนประสาทเขาทันทีไอ้แมลงวันตาปูดก็ตบเข้าไปที่กลางกระบาลของสมปองจนมันทำให้เขาร่วงลงไปนอนแงกทันทีแม่งกระบาลลั่นแต่ทันทีนั้นบักก็มาเจอกับสมปองที่กำลังโดนไอ้แมลงวันตาปูดแกล้งบักก็ตะโกนกวนตีนไอ้แมลงวันตาปูดและมันทำให้พวกตาปูดโมโหสุดๆมึงเจอแก๊งแมลงวันหมู่แน่นั่นแหละครับบักก็เร่งเครื่องหนีสุดแรงเหยียบมิดไมไอ้พวกแมลงวันตาปูดก็พยายามเร่ง speed ตามสุดฤทธิ์แง่นแง่น แต่ด้วยความที่บัคมี skill ในการบินที่เหนือกว่าพวกมัน บัคก็ใช้ไนตัสเร่งความเร็วและหนีพวกมันไปจนไกลลิบตาไปก่อนนะแต่จู่ๆเขาก็ต้องเบรกดังเอียดเพราะใยแมงมุมอุ้ยดีนะเบรกทันแต่ไอพวกแมลงวันตาปูดมันก็เบรกไม่ทันและพุ่งใส่ใยแมงมุมตายหาเรียบได้แดกแมลงวันตาปูดหลายตัวสบายกูละจากนั้นบัคก็พาสมปองกลับมาที่รังได้สำเร็จส่วนจริงๆลูกกูเนี่ยตัดมาที่ในเมืองซึ่งอยู่ไม่ไกลจากป่ามากนักฝูงมดดำที่กำลังเดินหาอาหารในเมืองพวกเขาเป็นหน่วยลาดตระเวนทางไกลเพราะหากินไกลและหน่วยนี้ก็นำโดยแบล็กมดตัวเดิมและในขณะที่แบล็กกำลังเดินหาอาหารก็มีสิ่งหนึ่งที่กำลังจ้องมองพวกเขานั่นแหละครับมันคือไอ้ป้อและฝูงมดแดงภาคนี้มึงยังจะมาอีกเหรอไอ้พวกมดแดงขี้เกียจคอยแต่จะแย่งอาหารจากมดดำไม่ต้องหาเองรอแย่งแม่งง่ายกว่าและอีกสักพักแบล็กก็พาลูกทีมมาเจอกับร้านโชห่วยที่ซึ่งมีขนมมากมายอยู่เต็มร้านแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเพราะเขาอยากจะได้ขนมกล่องลายตารางหมากรุกอันนั้นภาคที่แล้วรังมดแหกเพราะไอ้ขนมนี่แหละแต่มันก็ติดว่าที่ร้านนี้แม่งมีคนขายเฝ้าอยู่นั่นแหละครับแค่คนขายไม่ใช่อุปสรรคแบล็กและพรรคพวกก็แบกไม้กระดานอันเริ่มมาพาดไว้ที่ชั้นและลากขนมลงมาแบบทุลักทุเลแต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะได้กล่องขนมไปพวกไอ้ป้อและผองเพื่อนมันก็มาอีกแล้วแบล็กและลูกทีมก็พากันวิ่งหนีมันโดยที่แบล็กจะหลอกล่อพวกไอ้ป้อและลากพวกมันไปอีกที่หนึ่งและสถานที่ที่แบล็กเข้ามาแอบพวกมดแดงขี้แย่งมันก็เป็นห้องแพ็คสินค้าส่งออกซึ่งจะส่งสินค้าไปประเทศต่างๆแต่ก็นั่นแหละพวกไอ้ป้อมันก็ตามเขาเข้ามาและมันทำให้แบล็กจำเป็นที่จะต้องวิ่งหนีสับตีนแตกการไล่ล่าระหว่างฝูงมดแดงกับมดดำแค่ตัวเดียวก็เกิดขึ้นแมงมดดำแค่ตัวเดียวไอ้ป้อมันก็เรียกมดแดงมาแทบหมดรังบ้าอำนาจชิบหายและในขณะที่พวกมดแดงกำลังแห่กันมากระทืบแบล็กแบล็กมันก็ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเป็นรหัสมอสไปให้กับบัคซึ่งแม่งส่งได้ไกลมากๆแม่งล้ำยิ่งกว่าโทรศัพท์และมันทำให้บัคได้รับสัญญาณและตื่นขึ้นเพราะเพื่อนรักของเขากำลังมีอันตรายไอ้แบล็กแม่งหากินไกลอีกแล้วบัคจึงจำเป็นที่จะต้องไปช่วยแบล็กแต่ในขณะที่บัคบินออกไปจากรังลูกอีกตัวของเขาก็ตื่นขึ้นมาและผมจะตั้งชื่อเขาว่าสมหมายละกันง่ายดีและด้วยความซนที่ถอดแบบพ่อมาเขาก็บินตามพ่อของเขาไปเชื้อไม่ทิ้งแถวเวลาต่อมาแบล็กนี่ก็โดนพวกมดแดงจี้อย่างหนักจนกระเด็นกระดอนมาติดอยู่บนโคมไฟที่ห้อยต่องแต่งอยู่ด้านบนพวกมดแดงมันก็แห่ตามมาอีกจนได้บัคที่มาถึงพอดีเขาก็พยายามมาช่วยแบล็กนะครับพากันแกว่งไปแกว่งมาจนมันทำให้ป้อและลูกสมุนของมันกลุ่มหนึ่งร่วงลงไปในกล่องสินค้าและถูกปิดแพ็คอย่างดีนั่นแหละครับกล่องนี้แม่งไปปักกิ่งประเทศจีนไปอยู่จีนเถอะไอ้ป้อมึงชอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแต่ใช่ว่าจะมีแต่พวกไอ้ป้อที่ได้เดินทางไกลสมหมายก็พลัดตกลงไปในกล่องสินค้าเช่นกันและปลายทางก็คือเกาะกัวดูลูปซึ่งเป็นเกาะที่มีฐานะเป็นแคว้นของฝรั่งเศสแม่งได้ไปเที่ยวกันทั่วหน้าและพอพวกมนุษย์แพ็คของเสร็จพวกเขาก็รีบขนไปที่สนามบินทันทีและเมื่อแบล็กปลอดภัยจากพวกไอ้ป้อแล้วบัคก็รีบติดเครื่องและบินตามรถที่กำลังพาลูกของเขาไปเดินทางไกล สนจริงๆและพอมาถึงสนามบินคนส่งของก็ยกลังใส่รถเข็นและเข็นของไปที่เครื่องบินและมันทำให้บัคที่กำลังงงบินตามลูกของเขาไปไม่ทันเพราะประตูแม่งปิดแต่ทันทีนั้นไอ้แมลงสาบแอร์เวย์ที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเขาก็เรียกบัคและพาบัคไปที่เครื่องบินไปแบบทางลัดผมจะเรียกแมลงสาบว่าปีเตอร์ละกันเท่ดีปีเตอร์ก็พาบัคลัดเลาะไปจนถึงลานบินได้อย่างง่ายดายเพราะนี่มันถิ่นกูจากนั้นบัคก็เร่งเครื่องด้วย speed ทั้งหมดที่มีในชีวิตพุ่งตรงไปหาเครื่องบินที่กำลังจะ take off แม่งบินตามเครื่องบินทันด้วยกูละเชื่อนั่นแหละครับเขาสามารถเข้าไปในเครื่องบินได้ทันได้ท่องเที่ยวพระสมหมายส่วนปีเตอร์ก็มองเครื่องบินตาละห้อยเพราะกูเห็นทุกวันจนเบื่อเวลาก็ผ่านไปการขนส่งเป็นทอดเป็นทอดก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันจนกล่องสินค้ามาถึงยังเกาะกัวดูลูปแต่ในระหว่างที่รถกระบะกำลังขนกล่องสินค้าไปมันก็ทำให้บักกระเด็นกระดอนเพราะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อจนมันทำให้เขาคลาดกับสมหมายที่อยู่ในกล่องพ่อกูร่วงแล้วพอมาถึงไอ้มนุษย์มันก็เปิดกล่องออกมาสมหมายนี่ก็บินหนีทันทีเพราะอยู่ไหนก็ไม่รู้กูหนีไว้ก่อนแต่ในขณะที่เขาบินไปเขาก็ได้ปล่อยแก๊สออกมาเพื่อทิ้งร่องรอยให้พ่อของเขาหาเขาเจอยังดีที่ฉลาดตามมาที่บัคที่สลบสลายเพราะการกระแทกลงจากรถเขานี่ก็นอนอาบแดดที่ริมหาดและพอเขาตื่นขึ้นมามันทำให้เขาเจอกับปูตัวหนึ่งที่กำลังมองเขาด้วยความงงมันตายหรือยังวะบัคก็เดินไปสำรวจรอบๆและสังเกตเห็นพวกปูที่กำลังแดกอาหารของมนุษย์นอนอาบแดดไม่ต้องแดกกูแดกเองแต่ในขณะที่มนุษย์กำลังอาบแดดมันก็ได้มีเจ้าหนอนบุ้งที่โชคร้ายตัวหนึ่งกำลังคืบคลานมาข้างๆมนุษย์คนนี้นั่นแหละครับโดนแขนทับทีเดียวขี้แตกตายแต่มันก็ไม่ได้ตายแค่อย่างเดียวมันยังปล่อยแก๊สพิษใส่เขาด้วยและมันทำให้มนุษย์คนนั้นเป็นผื่นขึ้นเต็มตัวอย่างรวดเร็วแม่งอาวุธชีวภาพชัดๆและในขณะที่บัคกำลังดูมนุษย์หน้าโง่ทุรนทุรายอยู่นั้นเขาก็มาเจอกับมดดำเจ้าถิ่นที่กำลังขนลูกมะพร้าวกันอยู่พวกสัตว์ในเรื่องนี้แม่งขนแต่ของหนักๆไม่เจียมสังขารสักตัวบัคก็เลยไปขอความช่วยเหลือของจ่าฝูงมดดำให้เขาทำการส่งกระแสพลังจิตไปยังแบล็คที่อยู่ห่างไกลหลายพันไมล์ทีนั่นแหละครับการส่งสัญญาณก็เกิดขึ้นและถูกส่งเป็นทอดๆจนมาถึงแบล็คได้อย่างน่าเหลือเชื่อโคตรล้ำและเมื่อแบล็คได้รับข้อความแล้วรับทราบสถานที่ของบัคแล้วเขาก็ไปดูแผนที่โลกนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนวะแม่งอยู่โคตรไกลเขาก็เลยส่งสัญญาณกลับไปหาบัคว่าเดี๋ยวจะไปรับแม่งโคตรแห่งเพื่อนแท้เลยสุดยอดจากนั้นแบล็คก็รีบเดินทางไปหาผู้ที่น่าจะช่วยเขาได้และเขาก็คือแมงมุมใจดีขี้เหงาที่เคยช่วยบัคในภาคแรกผมจะตั้งชื่อเขาว่าสไปร์ที่แปลว่า spider ละกันสไปร์ที่กำลังนอนฟังเพลงโอเปร่าจาก iPod ด้วยความเพลิดเพลินแม่งอย่างชิลแบล็กก็เอาเรื่องราวของบัคมาบอกให้สไปร์ฟังและมันทำให้สไปร์จำเป็นที่จะต้องรีบไปช่วยบัคแบบเร่งด่วนและยานพาหนะของสไปร์ก็โคตรจะเท่เพราะมันคือเรือบินที่ลอยด้วยลูกโป่งนี่มันแมงมุมนักประดิษฐ์นั่นแหละครับเขาทั้งคู่ก็พากันเดินทางโดยทันทีแม่งโคตรไกลแล้วเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วจนพวกเขามาถึงมหาสมุทรแอตแลนติกแม่งต้องข้ามมหาสมุทรไปอีกเขาทั้งคู่ก็สลับเวรกันขับเรือบินโดยมีเข็มทิศเป็นตัวนำทางแม่งดูเข็มทิศเป็นด้วยโคตรเท่ ตัดมาที่สมหมายที่กำลังงุนงงกับโลกใบใหม่ที่เขาไม่เคยพบเจอเคยอยู่แต่ป่าหนาวๆจู่ๆมาเขตร้อนชื้นและพวกแมลงมากมายต่างก็พากันทำงานหาอาหารแต่จู่ๆฝนแม่งก็ตกมาซะอย่างนั้นและคิดจะหยุดแม่งก็หยุดดื้อๆสมหมายก็หลบฝนใต้กิ่งไม้แต่มันก็ไม่ใช่เพราะมันคือตั๊กแตนกิ่งไม้อ้าวโทษทีกูไม่รู้และพอฝนหยุดตกพวกแมลงแม่งก็บินกันเพ่นพ่านเหมือนเดิมจากนั้นสมหมายก็บินไปทั่วเลยนะครับกูต้องไปที่ไหนต่อวะเนี่ยโคตรงงแต่จู่ๆเขาก็มาเจอกับผลไม้ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าแดกแม่งเลยนั่นแหละครับมันคือดอกไม้กินแมลงจากจะได้แดกเป็นโดนแดกซะเองแต่เขาก็ใช้พลังตดอันเหม็นเน่าปล่อยกลิ่นอย่างรุนแรงใส่ดอกไม้กินแมลงและมันทำให้เขาสามารถออกมาจากดอกไม้นี้ได้แต่ก็ยังซวยมาเจอกับตั๊กแตนตำข้าวที่บ้านผมเรียกว่าตั๊กแตนต่อยมวยมันก็สะกดจิตสมหมายเพื่อจะแดกแต่สมหมายก็รู้ทันและปล่อยพลังตดใส่แม่งเลยอ้วกแทบแตกและมันทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องบินหนีอีกและไปแบบ speed turbo ไอ้แมลงตำข้าวมันก็เร่งเครื่องและบินตามเขามาติดๆแต่ด้วยความแรงจนประมาทมันทำให้แมลงตำข้าวกระแทกเข้าไปที่ต้นไม้หน้าแทบแหกสมน้ำหน้ามึงแต่แทนที่สมหมายจะรอดเขาก็ดันพุ่งไปชนก้อนหินนึกว่าจะรอดและมันทำให้สมหมายร่วงลงไปในร่องหินและติดแงกอยู่บนใยแมงมุมแต่ก็ไม่ต้องกลัวเหงาเพราะมีเพื่อนแมลงติดอยู่ด้วยและเธอก็คือแมลงเต่าทองเจ้าถิ่นที่พลาดติดอยู่ตรงนี้เช่นกันผมจะตั้งชื่อเธอว่าสมศรีละกันเข้ากันดีแถมยังมีแมลงวันและเจ้าหนอนบุ้งผมจะตั้งชื่อหนอนว่าดุกดุยละกันมันน่ารักดีตามมาที่บัคเขาก็ตามหาสมหมายไปทั่วแล้วก็ไปเจอกับคราบตดของสมหมายที่สมหมายทิ้งเอาไว้ให้เขาตามหายังดีที่มีคราบตดเวลาต่อมาไอ้แมงมุมเจ้าของใหญ่ที่พวกแมลงทั้งหลายนอนติดแงกอยู่มันก็เดินมาอย่างน่ากลัวโดนแดกแน่เลยพวกกูกูจะแดกแม่งให้หมดลาบปากละวันนี้แต่ก็นั่นแหละครับแม่งเหมือนแมงมุมขี้เหงาอ่ะมันก็วิ่งมาหยอกล้อพวกเขาอย่างกับหมาเลยนะครับอะไรของมันวะหรือว่านี่มันเป็นวิธีหลอกล่อที่จะทำให้เหยื่อตายใจก่อนจะแดกแต่ทันทีนั้นบัคที่เห็นและคิดว่าสมหมายจะโดนแดกเขาก็ปล่อยลูกหินก้อนบักควายหล่นลงมาเต็มกระบาลของไอ้แมงมุมงองแงงทันทีแม่งทะลุทะลวงร่วงลงไปจนน้องแมงมุมงองแงงสลบและมันทำให้แมลงทั้งหมดร่วงหล่นลงไปที่พื้นจากนั้นบัคก็พาสมหมายที่สลบเพราะแรงกระแทกออกมาวางไว้ที่ชายหาดส่วนสมศรีก็แบกเอาแมลงวันที่สลบออกมาด้วยแต่ก็ยังเหลือดุกดุยอีกตัวที่นอนแงกอยู่ในนั้นบัคและสมศรีก็พากันเข้าไปช่วยแบกดุกดุยออกมาอีกรอบแต่ดุกดุยแม่งก็อ้วนจนดึงออกมาจากรูแทบจะไม่ได้ขอโทษทีแดกเยอะไปหน่อยแต่พวกเขาก็สามารถดึงดุกดุยออกมาได้ก่อนที่แมงมุมงองแงงที่ฟื้นจากการสลบพอดีจะมาคว้าตัวเอาดุกดุยไว้ทันอดแดกและพอพวกแมลงที่สลบรู้สึกตัวก็พากันแยกย้ายทันทีเกิดอะไรขึ้นวะเหมือนฝันไปแต่กลับกันสมหมายนั้นบาดเจ็บอย่างหนักและไม่ตื่นขึ้นมาสมศรีก็เลยแบกสมหมายกลับไปที่รังของเธอเพื่อที่จะช่วยสมหมายให้ทันเวลาไม่งั้นจะซีมองเท่งและพอมาถึงรังพวกแมลงเต่าทองเจ้าถิ่นแม่งก็มีโคตรเยอะอยู่กันเป็นหมู่บ้านในคืนนั้นพวกเขาก็ประกอบพิธีแบบชนเผ่าเต่าทองเพื่อให้สมหมายหายจากอาการโคม่าและนี่คือคาถาพลังเต่าทองวันต่อมาบัคก็ไปหามดดำเจ้าถิ่นเพื่อให้ส่งสัญญาณไปหาแบล็กว่าถึงไหนแล้วเพราะตอนนี้เจอสมหมายแล้วแต่ก็ไร้ซึ่งสัญญาณตอบรับอ๋อแบล็กคงจะไม่ว่างนั่นแหละครับไม่ใช่กูไม่ว่างกูเจอพายุและพายุที่รุนแรงมันก็ทำให้เรือเหาะโครงเครงไปมาจนไอ้แบล็กมันเมาเรือแม่งเอ้ยมดเมาเรือและสภาพอากาศมันก็เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆแต่เท่านั้นยังไม่พอ จู่ๆฟ้าก็ผ่ามาใส่เรือเหาะพวกเขาโดนฟ้าผ่าขนลุกขนพองหมดเลยกูจนมันทำให้ลูกโป่งทั้งหมดแตกกระจุยกระจายและมันทำให้เรือต้องร่วงลงไปในทะเลและถ้าหากว่านี่มันแย่แล้วยังก่อนยังไม่แย่พอเพราะจู่ๆไอ้หลามมันก็มาแดกเรือเหาะของพวกเขาไปซะอย่างนั้นและมันทำให้แบ็คและสไปค์ต้องอยู่ในท้องไอ้หลามแบบงงๆฉลามหาอะไรแดกเรือวะเวลาต่อมาสมหมายก็ฟื้นขึ้นจากอาการบาดเจ็บพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็เจอกับสมศรีที่คอยเฝ้าไข้เขาทั้งวันทั้งคืนมันทำให้เขาซึ้งใจมากจู่ๆไปทีและมันทำให้บัคดีใจมากลูกกูตื่นขึ้นมาก็ได้เมียเลยหลังจากนั้นสมหมายกับสมศรีก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันแม่งอย่างซึ้งเขาทั้งคู่ก็สวีทหวานแหววจนเต่าทองทุกตัวต่างก็พากันอิจฉาตาร้อนเกลียดแมลงมีคู่น้ำมันไส้จากนั้นบัคก็เล่าเรื่องวีรกรรมของเขาในตอนที่เขาเป็นเด็กให้พวกเต่าทองทุกตัวฟังว่าเขานั้นเคยปีกหลุดแล้วรบกับพวกไอ้ป้อมมดแดงเผด็จการได้ทีโมใหญ่และแมลงเต่าทองเจ้าถิ่นก็สอนวิธีการปอกมะพร้าวให้กับบัคแม่งตะปอกกันเป็นทีมและบัคเกิดมาก็ไม่เคยแดกมะพร้าวทำให้เขาอร่อยสุดๆอย่างฟินและในขณะที่แมลงเต่าทองที่กำลังแดกมะพร้าวอย่างอร่อยแบล็กและสไปซ์ที่ติดแงกอยู่ในท้องของไอ้หลามก็เบื่อสุดๆจู่ๆก็บินมาเป็นอาหารปลาสไปซ์ก็เลยคิดหาทางออกไปจากกระเพาะไอ้หลามและเขาก็ปิ๊งไอเดียเขาก็เปิดเพลงพิฆาตที่ใครฟังก็ต้องเมินหน้าหนี
เราจะทำผิดสัญญา
นั่นแหละครับขายทิ้งแม่งเลยรำคาญจากนั้นเขาทั้งคู่ก็ขับเรือที่ดำน้ำอยู่ไปต่อแม่งแบบนี้เลยเพราะเรือลำนี้น้ำไม่เข้ากูทำมาอย่างดีเพราะมันไม่ใช่ของจีนในขณะเดียวกันที่ชายหาดซึ่งเป็นบริเวณที่แมลงเต่าทองอาศัยอยู่จู่ๆก็มีพวกมนุษย์กลุ่มหนึ่งแห่กันมาเพื่อจะทำอะไรบางอย่างและสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำก็คือโรงแรมริมทะเลพวกเขาจำเป็นที่จะต้องทำลายป่าแถบนี้อย่างแน่นอนบัคที่ไปสอดแนมเขาก็เห็นนะครับว่าไอ้พวกนี้มาไม่ดีแน่เขาก็นึกขึ้นได้ว่ามนุษย์มันแพ้ควันพิษของหนอนบุ้งเขาก็เลยอาสาที่จะไปยังรังของหนอนบุ้งซึ่งอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่บนยอดเขาเพื่อมาจัดการกับไอ้พวกมนุษย์ทำลายป่าโดยที่ให้พวกเขาทั้งหมดรออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวจัดการเองและในขณะที่เขากำลังเร่งเครื่องเพื่อไปที่รังหนอนเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างและมันก็คือไอ้แมลงตำข้าวที่รอดักจับแมลงไร้เดียงสากินมันก็สะกดจิตบัคเพื่อจะเอามาแดกแต่ในขณะที่บัคกำลังจะโดนแดกสมหมายก็บินมาช่วยพ่อของเขาเอาไว้และมันทำให้ไอ้แมงตำข้าวส่งเสียงเรียกพวกของมันเพื่อไล่แดกไอ้สองพ่อลูกนี้บัคและสมหมายก็พากันเร่งเครื่องบินหนีแบบ speed turbo จนเขาทั้งคู่มาถึงหน้าผาชายทะเลซึ่งไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วและในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังจะโดนฝูงแมงตำข้าวรุมกินโต๊ะจู่ๆเรือบินก็โผล่มาใช่แล้วล่ะครับมันก็คือแบล็กกับสไปซ์ที่มาถึงก่อนที่พอดีขึ้นเรือได้แบบโคตรงงจากนั้นสไปซ์ก็จุดพลังเทอร์โบและปล่อยควันใส่พวกแมลงตำข้าวอดแดกไม่พอแถมยังพ่นควันใส่กูอีกจากนั้นพวกเขาก็เดินทางตรงไปที่รังของหนอนบุ้งแต่ทางเข้ารังแม่งก็โคตรจะน่ากลัววางเวงจัดและพอพวกเขามาถึงหนอนมากมายต่างก็พากันมองมาที่เรือเหาะอะไรบินมาวะกูไม่เคยเจอจากนั้นดุกดุยที่บัคเคยช่วยชีวิตเขาก็ออกมาคุยกับบัคและถามว่ามาทำอะไรที่บ้านกูบัคก็เลยบอกว่าเขาจะมาขอคุยธุรกิจกับนางพญาสักหน่อยดุกดุยก็พามาหานางพญาหนอนนะครับและผมจะตั้งชื่อเธอว่าดึงดังดึงดังก็เลยใช้พลังจิตส่องดูสิ่งที่บัคต้องการจะบอกขอสั่งหน่อยและเพียงเวลาแค่ไม่กี่วินาทีดึงดังก็รู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่บัคเห็นมาแม่งยิ่งกว่าเครื่องเอ็กซเรย์เดี๋ยวไอ้พวกมนุษย์ล้างผลาญเจอกูแน่ นั่นแหละครับพวกหนอนก็พากันแห่มามากมายแทบจะล้นหาดจากนั้นพวกเขาก็ปล่อยกลุ่มแก๊สมหึมาใส่พวกมนุษย์หน้าโง่เท่านี้ก็เรียบร้อยอาวุธชีวภาพชัดๆและมันทำให้ทางการจำเป็นที่จะต้องปักป้ายประกาศว่าที่นี่คือเขตพื้นที่อันตรายห้ามใครเข้ามาแม่งเรื่องนี้หนอนคือพระเอกชัดๆเวลาต่อมาบักและสมหมายก็พากันล่ำลาแมลงเต่าทองทุกตัวเพื่อที่จะเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาจะกลับบ้านนอกและดูดิแม่งแค่ล่ำลาก็หมดไปครึ่งวันบอกลาทีละตัวแต่สมศรีที่เหมือนจะตัดใจไม่ได้ก็เสียใจที่คนรักของเธอจะต้องจากไปเธอก็จูบลาสมหมายครั้งสุดท้ายแล้วพอพวกเขาออกเรือไปเธอก็โศกเศร้าที่จะต้องพลัดพรากจากคนรักแม่งผัวทิ้งมันทำให้เธอนั้นเสียใจมากพวกแมลงเต่าทองทุกตัวต่างก็เสียใจเช่นกันที่พวกเขาต้องจากไปและในขณะที่พวกเขากำลังบินออกห่างจากเกาะนี้บัคก็สังเกตเห็นสมหมายที่เศร้าโศกเสียใจบัคก็เลยบอกให้สมหมายทำตามที่หัวใจของเขาเรียกร้องเขาจะไม่บังคับลูกหากว่าลูกนั้นต้องการมีเมียนั่นแหละครับไปทันทีหอยมาก่อนพ่อไปแล้วพ่อบายแล้วเวลาก็ผ่านไปจนพวกเขาสามารถกลับมาถึงถิ่นฐานที่ตอนนี้มันคือหน้าหนาวแบบเต็มสูบและการเดินทางนี้แบล็กก็ได้ลูกมะพร้าวกลับมาที่รังด้วยยังดีมีของฝากส่วนสไปซ์ก็ได้กลับมานอนฟังเพลงของเขาเหมือนเดิมบทเพลงแม่งโคตรซาบซึ้งและบัคก็บินกลับมาที่รังในขณะที่เมียและลูกของเขากำลังหลับลึกและก็ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพ่อของพวกเขาเลยกูเกือบตายพวกมึงนอนหลับสบายใจเฉิบแต่ยังไม่จบตามมาที่พวกไอ้ป้อที่บินมาถึงปักกิ่งประเทศจีนพวกมันก็ออกมาจากกล่องแบบโคตรงงพวกมึงน่าจะมาแถวบ้านกูนะจะจับแกงใส่ผักหวานแม่งเลยแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับแอนิเมชันใบ้เรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ